วางเลยวางวางเออวางแล้วใช่ไหมฮะมาแล้วใช่ไหมฮะสวัสดีค่ะใบเฟิร์นวัฒกรวรรณบุญขอเสียงหน่อยค่ะ ไม่ เพลงกี่ที
ยังไม่จับเวลายังไม่จับเวลา
ยังห้านาที ยังไม่จับเวลาเอามาสิมาสิยังไม่จับเวลามามาจับเวลาตอนไหนบอก เออเอาโอ้เอาเอานิ่งเลยพ่อลูกเหนื่อยแม่ลูกเหนื่อยไม่เป็นไรอยู่เฉยๆ
เออ
เดี๋ยวจัดการให้
เออ
สวัสดีทุกคนนะคะกี่คนแล้วอะ
ครับ
มีคนเข้ามาดูไหมคะ
มามามา
มีเพื่อนชวนเพื่อนมีพี่ชวนพี่มีน้องชวนน้องนะคะ
เออ
กว่าจะได้มาวันนี้ไม่ได้ง่ายนะคะ
อ่า
ทุกคนมาค่ะมา มาเพลงอะไรวะไม่มีเนื้อร้องเลยเพลงเพลงอะไรไม่มีเนื้อร้องเลย
เพลงเปิดวงเพลงเปิดวง
โอเคสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีเพื่อนๆที่อยู่ที่นี่และสวัสดีเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะ
ครับ
มาแล้ว
เออพี่เฟิร์นครับพี่เฟิร์น
หลังจากที่ วุ่นวายกับการติดต่อมาหนึ่งอาทิตย์
เออ
ได้มาแล้ว
เออ
เอ้ย
โอเค
เหนื่อยปะ เหนื่อยปะไม่มีแรงแล้วพี่พี่ไปพี่ไปแล้วล่ะพี่เอาแค่นี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อนไปก่อน
พี่เอาแค่นี้
อันนั้นนี่ครับ
อุ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีเจนนี่ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ พี่เฟิร์น
ไม่ละไอเนี้ยไอเต้นนี่คือให้ตัดกำลังมันเนี่ย
ใช่เพื่อที่จะแบบ
เหนื่อย
เขาเรียกว่าบริหารปอดเวลาพูดจะได้แบบว่ามีแรงพูด
มันเหนื่อยอะดิ
เออ
มันเหนื่อยอะดิ
เอาน้ำให้พี่เฟิร์นหน่อยนะ
โทรศัพท์อยู่ไหนโทรศัพท์โทรศัพท์พี่อยู่ไหนฮะ
นู่นอยู่นู่นไปนู่นแล้ว
เอ้ยเพราะว่าพี่เพราะว่าพี่จะอะโหลอะไรเอาอะไรมา
มีอะไรโอ้
อ๋อโอเค โอเคสวัสดีค่ะทุกคนไม่พูดพร่ำทำเพลง
ใช่
แบรนด์แรกในชีวิต
อุ้ย
ขายสองตัวเหรอ
ถ้าไม่นับ ใช่สองตัวอะไรอะ
อ่ะงั้นเอาพี่ขาย
คุยกันสิ
พี่ขายกี่ตัวจ๊ะ
พี่ขาย พี่ขายตัวเดียวก่อนพี่ขายตัวเดียวก่อนมันยังไม่ต้องไม่ต้องไปถึงตัวอื่นเอาตัวนี้ก่อน
อ๋อ เออ
แบรนด์แรกในชีวิต
อ่า
เออ
ถ้าไม่นับกับธุรกิจที่พ่อทำเจ๊งมาเยอะมาก อันนี้คือแบรนด์แรกในชีวิตของพี่มันประสบความสำเร็จเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรครับ
เพราะพี่ไม่เอาพ่อมาเกี่ยว
โอ้โห
ไม่ต้องมองไม่ต้องค้อนเออ
ลุงลงหนูไม่ได้พูด
ลุงลงไม่ดูลุงลงไม่ดูหรอกลุงลงเล่นในออกกำลังกายอยู่
เอ อ
แบรนด์นี้เป็นแบรนด์เซรั่มทำไมถึงจับเซรั่มเพราะอะไรรู้เปล่า
เพราะไม่จับครีม
ไปเพราะพี่สวย
อ๋อ
พี่รู้สึกว่าพี่สวย
เออ
อ่ายิวพูดถูกต้อง
เออ
ยิวพูดถูกต้อง
ค่ะ
พี่รู้สึกว่าปกติแล้วเวลาพี่ใช้ครีมอะไรเงี้ยพี่จะชอบไปใช้พวกของเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอยากได้ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่แบบว่าคุณภาพทัดเทียมกับสกินแคร์เกาหลีแต่ว่าคนไทยซื้อได้
อ่า เย้เด้อ
เออ
เออก็เลยออกมาเป็นตัวนี้กว่าจะกลำกว่าจะอะไรมาใช้เวลาเป็นปีนะ
โอ้
สารสกัดจากชะเอมต้องบอกเลยว่าตัวนี้
ค่ะ
เจ บี อะไรเมนอะไรเมนอะไร เจ บี
เออปกติเท่าไหร่
ปกติแล้วเอ้ยขอดูราคาหนึ่งได้ไหม
จะจะจับเวลานะบอกโปรกล้าบอกโปรมาเลย
จะจับยังอ่ะ ไม่จับยัง
ยัง
ทำไมยังไม่จับอ่ะ
บอกปุ๊บจับปั๊บ
เซรั่มตัวนี้ปกติราคาหนึ่งแถมหนึ่ง สามเก้าแปด
อ่า
วันนี้พิเศษไลฟ์เจลลี่ขายแพงกว่าปกติ
เจนนี่เจนนี่
ยี่พี่พูดเลย
เจลลี่
พี่เหนื่อยอะดิ พี่เหนื่อย
โอเค
แล้วบอกว่าติด
เออก็ให้พี่เต้นทำไมอ่ะ
แล้วบอกว่าติดต่อตั้งอาทิตย์หนึ่งจำชื่อผิดซะแล้ว
เออ
เจนนี่ติดต่อมาอาทิตย์หนึ่ง
จ้าเหลือเท่าไหร่
วันนี้เหลือสองสามเก้าจับเวลา
เออ
ได้อันเดียวเหรอสองสามเก้า
ขอ อะไรนะ
ได้อันเดียวเหรอ
หนึ่งแถมหนึ่งบูม
ไม่แล้วคนได้สองร้อยเก้าบาท
อะไรอ่ะ
มีคูปอง
มีคูปองอีก
เออ
คูปอง
มีคูปองถ้าใครมีคูปองกดใช้คูปองบูมมึงช่วยกูตี
ไม่แล้วเอามาเท่าไหร่
มึงเหนื่อยลักษณะ
<laughs> เตรียมมาเท่าไหร่แล้วเตรียมมาเท่าไหร่เตรียมมาเท่าไหร่วันนี้
อะไรนะ ขอไม่มากไม่น้อยวันนี้ขอไม่มากไม่น้อยอยากกดกดกดแล้วก็จ่ายตังค์ด้วย
ถ้าไม่อยากกดล่ะ
ถ้าไม่อยากกดแล้วแต่จะเชิดจะอะไรก็ไม่ไม่ไม่ได้ไม่สนแต่ว่ากดแล้วจ่ายตังค์ด้วยได้ไหมล่ะ
เออ
อ่า
เออ
ขอได้ไหมว่ากดแล้วจ่ายตังค์ด้วยได้ไหม
เออ
เออ
ไม่ใช่กดแล้วเชิด
ยืนยันด้วย
เออ
ขอแค่หกพันบ้าน
โอ
อ่า
โอ้โห
้
เยอะเหรอ
ไม่ละ
ถ้าโอ้โหแปลว่าเยอะ
แต่ว่าราคามันดีไง
ถ้า ถ้าโอ้โหแปลว่าเยอะอะ
มันดียังไงครับเซรั่มของพี่วันนี้
น้อยมาก
มันดียังไงใช่ไหมปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราเข้าไปที่แบบละไอเขาเรียกว่าอะไรนะฮะเขาเรียกว่าอะไรดิฟ
บูมคอม
ซื้อห้างอะ
อ่า
คอม
เวลาเราเข้าไปห้างอะ
คอมเมนต์ถามว่าวันนี้มีกระเทยเหรอ
<laughs> หยุดกันไปกันทำไม
ไม่แล้ววันอื่นไม่มีกระเทยเหรอ
เอ้ย
ไม่มี
แล้ววันนี้คืออะไรผู้หญิงเหรอ
ผู้หญิงค่ะ
ปกติแล้วเวลาเราจะแบบอยากจะใช้สกินแคร์สักตัวเงี้ยเราก็ต้องแบบว่าไปหานู่นหานี่กว่าจะเจอสกินแคร์ที่ถูกใจเราอ่ะ
ค่ะ อืม
ก็เหมือนสามีอ่ะเหมือนแฟนอ่ะกว่าจะเจอแฟนที่ถูกใจเรา
ค่ะ
มันก็ต้องใช้เวลาถูกไหมกว่าจะเจอสกินแคร์ที่มันถูกใจถูกกับหน้าเราใช้แล้วมันได้ผลมันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันตัวเนี้ยพี่ใช้พี่ทำอ่ะใช้เองเอา
ใช่ครับ
ค่ะ
ตรงๆทำอ่ะใช้เองแต่พอใช้แล้วมัน work เราก็รู้สึกว่าเออก็อยากให้ทุกคนได้ลองใช้ดูใช้แล้วดีก็ใช้ต่อไปก็มันก็ ราคามันดีอ่ะ
ใช่
เออ
มันก็ประหยัดเงินเอาเงินไปทำนู่นทำนั่นทำนี่ได้แต่ถ้าใช้แล้วไม่ดีก็อย่าว่ากันเท่านั้นแหละ
เออ
อ๋อ
เท่านั้นเลยเท่านั้นเลยวันนี้ขอแค่นี้จริงๆ
อ่า
อืม
กดไปลองใช้ดูใช้ใช้ได้ทั้งครอบครัวนะ
ราคาที่ขึ้นอยู่ได้สองขวดค่ะ
ปกติแล้วอ่ะเขาชอบขโมยครีมเราใช่ไหมแฟนเราอ่ะ
หนูอะขโมยของเขา
ทำไมเป็นงั้นน่ะ
เพราะเขาเป็นคนฉลาดเลือก
เอาเหรอเขาถึงเลือกเรา
ใช่ โอ้ฉลาดที่สุดอันเนี้ยเอ้ย
แต่เราเหนื่อย
เออ
หน้าตาเราดูเหนื่อย
เออไม่นะหนูไม่เคยเหนื่อย
จริงหรือเปล่า
จริงเลยอีกสามนาทีขายของไหมอืม
โอเคโอเคได้ได้พี่ชอบคุยด้วยไงพี่ไม่ก่อนนานๆกว่าจะได้เจอเจนอ่ะเอออ่ะมากดกันเข้ามาเร็ววันนี้ขอแค่หกพันออเดอร์เท่านั้นแล้วไปเลยกลับเลย
อยากคุยคิดถึงเนาะ เออ เออเออได้
กลับเลย
ถ้าได้หกออเดอร์ล่ะ
อะไรนะ
ถ้าได้หกออเดอร์ล่ะ
ก็เศร้าใจนิดหน่อยแต่ก็ทนได้
เออ
นะนานๆทีจะได้มาเออนิ่งนะมึงอ่ะนิ่งนะ
เออ
ก็จะชงให้อยู่นี่ไงจะเข้าจะชงให้อยู่นี่ไง
ก็ชงมาสิรออยู่
โอ้ว้าวแล้วคุณทำไมคนต้องใช้เซรั่มของคุณเฟิร์นนะคะ
ไอ้อย่างคุณบูมมันไม่ได้ใช้นะไม่ต้องห่วง คุณบูมเนี่ยไม่ได้ใช้แน่นอนอะถ้าคุณจะถ้าคุณจะเปรียบเทียบในสิ่งที่ดีหรือไม่ดีเนี่ย คุณบูมใช้ไหมเอ้ยคุณบูมใช้เหรอคุณบูมไม่ได้ใช้นะไม่เคยไม่เคยแม้แต่หยดเดียวนะถ้างั้นอะมั่นใจได้เลยว่ามันดี
เออ
มันดีแน่นอนเพราะคุณบูมอะเขาไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช
้
ทำไมเรามาเหนือล่ะ
ก็พูดว่าหน้ากูเหี้ยเลยก็ได้
ไม่ได้ TikTok เขาถ้าพูดคำว่าเพลียอ่อนเพลียไม่ได้เออก็คือ เอางี้ดีกว่า
อืม
มันคือการเติมน้ำมันมันคือการเติมน้ำให้ผิวเจนนี่
ซึมไวมาก ซึมไวมาก
ปกติเวลาเราแต่งหน้าเนี่ย เราทำงานกันตั้งแต่เช้าถูกไหม
เออ
เออ
เที่ยงบ่ายอยู่แล้ว
ใช
เออ่
ไอ้บูมเนี่ย แต่งปุ๊บอยู่ปั๊บนะ
เออ
แต่งปุ๊บอยู่เลย
เออ
แต่เราเนี่ยต้องการผิวที่มันแบบเติมเต็มคอลลาเจนเติมเต็มน้ำให้มันแบบว่าเวลาแต่งหน้ามันติดทนทั้งวัน ครั้งแรกที่ใช้เฟิร์นเคลมเลยนะ
สองนาทีค่ะ
โอ้ยเหนื่อยว่ะ
อืม
แต่งหน้าติด
อย่าเพิ่งเลยอย่าเพิ่งเลย
แต่งหน้าติดอยู่ยันสี่ทุ่มไปเข้าบ้านหกบาร์โฮสต่อได้เลย
เออ เอา
ใครไปบาร์โฮสหรอ
แน่สนใจ
เอา
ลักษณะจะสนใจ
เอาพาไปสิ
หนู ไม่ใช่แกจะหายูไปสมัครไง
โอ้ยบอบอไม่ต้องไม่ต้องไปหรอกไม่ต้องไปหรอก
พี่ทำไมถ้ายูไปพี่จะใช้บริการไหม
อืมพี่ก็คงเหมาร้อยดื่มฮิว
โอ้โห
เออ
ร้อยดื่มนี่มันมันเยอะเหรอครับมันเป็นยังไง
พี่ชอบอยู่แล้ว พี่ชอบอยู่แล้วคนตกทองแดงพี่ชอบอยู่แล้ว
เออ
ร้อยดื่มเป็นยังไง
ร้อยดื่มก็คือเป็นแบบว่าไม่ได้ต้องดื่มนะเนี่ยกูไม่ได้ขายของเลยมานั่งพูดเรื่องบาร์โฮสเนี่ย
ขายเซรั่มขายเซรั่ม
เออ มาแล้วมาแล้วมาแล้วใครที่เข้ามาตอนนี้นะฮะฝากหน่อยฝากกดหน่อยนะฮะวันนี้โปรโมชั่น
ได้สองขวดได้สองขวด
หนึ่งแถมหนึ่งนะได้สองขวดเลยนะในราคาสองสามเก้าปกติขายสามร้อยกว่านะ
จ้า เออ
เออ
อ่ะปกติขายสามร้อยกว่าวันนี้
เออ
กว่าจะได้คิวมามันไม่ได้ง่าย
เออ
ติดต่อมาทุกช่องทาง
เออ
นี่ถ้ากูมาตามท่อน้ำได้กูมาแล้วมาแล้ว
ก็ดีนะจะได้ไปโผล่บนห้องเราเลย
เฮ้ยโผล่ผิดโผล่ถูกไปเจอภาพกีฬามันๆสิ
เราก็จะได้คิว เออฮอปกีฬาวันวัน
เออ เปิดผิดเปิดถูกไปเจอภาพกีฬามันๆยังไงเนี่ยมันยังไงเนี่ยตอนนี้มันยังไงแล้วผมก็ไม่เคยมาไลฟ์กับคุณเนี่ยผมก็ตื่นเต้นเนี่ย
เออ ก็ออเดอร์ฮอตเก้าเก้าเก้าคนกำลังยืนยันค่ะพี่ต้อง
อ่
เออ
พูดให้คนยืนยันว่า
าขายต่อ
เอางี้ใครอยากกดกดได้เลย
อืม
เออ
ขอบคุณมากสำหรับวันนี้
ทำไมถึงต้องกดอะทำไมถึงต้องกดเซรั่มพี่
เออ
แล้วก็ดูทำหาอะไรอย่างเดียวเราไม่กดก็ต้องกดจีมานั่งดูเฉยๆหรอจะบ้าเหรอ
มันดียังไงมันดียังไงใช้ไปแล้วโอ้โห
เออ
มันก็ดีคือเอาตรงๆพี่ใช้ตัวนี้ตัวเดียวพี่ไม่ใช้ตัวอื่นเลย
เออ
อ่า
อ่ะ
เออ
ในชีวิตพี่นะถ้า
แล้วหน้าแกดีมากนะหน้า
อ่ะ
พี่อ่ะสามสิบหกแล้วนะ
หน้าแกดีมากนะ
อ่ะขออุ้ยขอ
เจนนี่
เออ
ดูหน้าหน่อยค่ะ
ดูหน้านะ
อ่ะพี่สวยไหม
สวยมาก
สวย
พี่สวยไหม
สวยหน้าฉ่ำเงาวาวขาวจั๊วะ
สวย
เนี่ย
อืมเอา
พี่โสดนะจริงๆพี่ไม่มีแฟน
อ่ะ
เฮ้ยผัวหนูผัวหนูก็โสด
พี่โสด อ่ะอ้าวแล้วมึงคือใครอ่ะ แล้วหนูคือใครล่ะลูก
เอ้ย
ถ้าไม่ถ้าถ้าเจอผู้หญิงแบบนี้ตอนโสดๆนี่คือจีบอะเอาดิ
จริงอ้าวยิวไม่พูดนะแบบเนี้ย
เอ้ยนี่มันลูกเขยลุงลง
อืมอันนี้พี่กินได้ไหมเนี่ย
ไม่เคยรู้หรอก
เออกินได้หิวแล้วพี่อ่ะ
โอ้โห แล้วเหนียวหนักเลยอ่ะทิ้งไว้นานแล้วอ่ะ
อ่ะเร็ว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 หาให้กดให้กดค่ะทุกคนค่ะ
จริงๆจริงๆเอาตรงๆสำหรับพี่นะผู้หญิงวัยสามสิบหกแบบพี่เนี่ย
เออ
ครับ
คือพี่ก็รู้สึกว่าพี่ก็ดูดีในระดับคนรุ่นเดียวกับพี่อ่ะ
อ่าหน้าตา
เออ
พี่ก็มั่นใจอ่ะ
ดีครับ
เออ
ไม่แก่หน้าแบบว่าไม่มีโทรมเลย
ถูกต้องแล้วหน้าตาดีอย่างเดียวมันไม่พอเว้ยเพราะเราต้องทำงานตรงนี้เราต้องใช้หน้าของเราอยู่ตลอดเวลาเราต้องบำรุง
ไม่พอ เออ อ่ะให้กดอีกห้าร้อยชุดนะอีกห้าร้อยชุดขายไปเลยค่ะน้ำไหลไฟดับไปเลย
เออ ขายไปเลยน้ำไหลไฟดับไปเลยเอาเร็วเร็วเร็วใครจะกดตอนนี้รีบจด
อันตราไบเนี่ยเขาช่วยเรื่องหน้าสว่างกระจ่างใสด้วยใช่ไหมเออ
ถูกต้องถูกต้องพี่ยิวถูกต้องแล้วก็เรื่อง
เออ
อ๋อแสดงว่าตัวนี้เน้นเน้นสว่างเลย
เน้นเน้นสว่างแล้วก็เล่นเรื่อง
ชุ่มชื้น
ฝอสระอาไม่โทรด้วยพี่รู้พี่ทำการบ้านมาพี่จะไม่พูดอะไรที่ทำให้
เออเออ
TikTok แบนเจนนี่
อ๋อ เออ
แล้วใครที่มีรอยดำดำรอยแดงแดงที่เกิดจากการยกขึ้นมาอะไรเนี่ย
ดูเนื้อเลยดูเนื้อดูเนื้อก็ลองดูเนื้อ
ค่ะ
อ๋อโดน
โอ้โห
โอ้ยเจ็บลบสายตาว่ะเออนี่นี่
แล้วบอกคนอื่นว่าทำงานวงการบันเทิง
เออพี่ลืมพี่ลาออกมาแล้ววงการบันเทิงเอาพี่ออกมาแล้ว
อ๋อ เออ
นี่เออใช่ อุ้ยร้อนชิบหายเลยบ้านตั้งแพงทำไมแอร์ร้อนจังวะ
โอ้พอดีว่าปิดค่ะพี่มาปิดประหยัด
อ๋อคือพี่มาปุ๊บปิดแอร์เลย
ใช่ค่ะประหยัด
เออประหยัดแล้วพอพี่ไป
เปิดทันทีค่ะ
เออ
เปิดยี่สิบองศาได้
อะไรก็พี่ก็ยังอยากมาหาเจนนี่อยู่ดี
งั้นหนูก็ปิดแอร์รออีก <laughs> รอเล่น
ปิดทั้งวันนะฝากด้วยสำหรับเซรั่มตัวนี้มันเป็นของพี่จริงๆพี่ทำออกมาหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วว่าพี่ทำเซรั่มตัวนี้ออกมาตั้งแต่หลังสงกรานต์แล้ว
เออ ค่ะ อืม
เพราะพี่แค่รู้สึกว่าพี่อยากใช้สกินแคร์ปกติเวลาเราไปใช้สกินแคร์ของเกาหลีอย่างเงี้ย
ค่ะ แต่ว่า
ต้อง pre-order บ้างแหละต้องบินไปบ้างแหละพอมันหมดเงี้ยเอาทำไงเวลาของหมด
ใช่ อ่า
เออ
แล้ว
เออ
ตัวเนี้ยพี่ใช้สารสกัดที่แบบว่าเน้นเน้นคุณภาพเน้นเน้นนำเข้าจากเกาหลีจริงๆ
อืม
อ่า
อืม
เพราะพี่เป็นคนบ้าเกาหลีอยู่แล้ว
ใช่
อนาคตพี่อยากมีผัวพี่อยากมีผัวเป็นคนเกาหลี
อ่า
อ่ะไหนลองพูดอ่ะสมมติพี่มีผัวเกาหลีพี่จะบอกเขาว่าอะไร
ใช่ เกาหลีพันธุ์พื้นี่เกาหลีใต้นี่
อ่า
ใช่
ได้ไหมได้ไหมพี่โบบาไหมผิดหวังไหมล่ะที่วันนี้ไอ้พี่
อ่ะลองดูลองดู
เกาหลีใต้มันต้องสำเนียง
มาผิดหวังไหม
ชอบมาก
แบบนี้
อะไรนะแต่ตาเราไม่ใช่
ชอบมาก ไอ้ง่วงไม่เกี่ยวกับพี่เออ
อ๋อง่วงโอเค เออเอาพี่ถามว่าอะไรนะ
เซรั่มดียังไง
เซรั่มดียังไงตอบหลายรอบแล้วมันดีจริงๆมันดีจริงๆเพราะว่า
อ่ะสว่างสว่างเออ
เออ เลือกใครที่มีอะไรอ่ะ
ในตะกร้าตกได้ตอนเนี้ยในตะกร้าโผล่สองศูนย์เก้า สองร้อยเก้าบาท
สองศูนย์เก้าคือถูกกว่าเดิมอีก
ใช
มีคูป่องลดไงมีคูปองลดไงใครจะกดรี่บกดหรือใครที่เคยใช้ไปแล้วต้องตุน
ใช อืม
ใครที่เคยใช้ไปแล้ววันนี้คือราคาสำหรับที่มาไลฟ์เจนนี่เลยนะให้คนที่เคยใช้แล้วไปตุนด้วย
เออ
อื
อ่า
เพราะว่าของหมดบางทีเราก็ของขาดเนี้ย
ม เออ
ใช่ครับ
เราก็อยู่ไม่สุขแล้ว
อ่ะทดเวลาบาดเจ็บสอ่งนาที
ใช
จริงหรือเปล่าเหมือนเมื่อวานบอลเมื่อวานทดไปตั้งแปดนาที
จริง อันนี้สองนาทีเอ
เออขอบคุณนะคะเจนนี่
อ ทดให้ลุงลงค่ะไป
ทดให้ลุงลง
ใช่
ลุงลงดูอยู่หรือเปล่า
ไม่ได้ดูหรอกออกกำลังกายเออ
โอเค อ่ะใครที่เข้ามาตอนนี้นะคะฝากกดเซรั่มด้วยนะคะตอนนี้เนี่ยวันนี้จัดโปรมาราคาดีมากจริง
ค่ะ
ตอนนี้กดได้ถูกกว่าเดิม
ๆถูกได้ถูกกว่าเดิมปกติมันไม่ใช่ราคานี้พี่
จ้า
ปกติมันสองขวดมันสามกว่าบาท
อ่า
เออ
สองขวดมันขวดเดียวก็ตกแบบเท่าไหร่เราก็ไม่รู้อันเนี้ยคือได้ไปเลยสองขวดในราคาสอง
ใช่
อ่า
ต้นๆสองต้นๆใช่อยากให้ทุกคนได้ใช้นะคะผู้ชายก็ใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ได้
ถูกมากทุกคนขายราคาดีมาก
สำหรับเด็กๆที่แบบเพิ่งจะมีสิวฮอร์โมนฮอร์โมนอะ
เออ
เออ
เริ่มเริ่มมีตอนประมาณช่วงแบบสิบเอ็ดสิบสองอะไรเงี้ย
อ่
เออ
ที่เริ่มเริ่มเริ่มผุดขึ้นมาแล้วอะ
า อ่า
เออ
เริ่มโผล่ขึ้นมาเริ่มจับแล้วมันเริ่มไม่ลื่นแล้ว
เออ
เออใช้ได้
เออ
สำหรับผู้ใหญ่ที่อายุแบบสี่สิบห้าสิบเงี้ยที่
เออ
เออ
เขาแบบมีปัญหาเรื่องแบบอุ้ยฉันทำงานตรากตรำหน้าฉันเป็นฝอสระอาไม่โทเงี้ย
อืม
อ่า
ก็ใช้ได้เหมือนกัน
ค่ะ
เลิ
อ่าหนึ่งนาทีสุดท้ายนะ
ศ
ได้ครับได้ครับ
มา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 ใครอยากจะ
พี่เฟิร์นทำราคามาดีมาก
ขอบคุณครับ
ตอนนี้ลูกค้ากดได้สองร้อยเก้าบาทคือได้สองขวด
ใช่เลย
โอ้โห
แล้วขวดหนึ่งคือให้เยอะนะ
ใช่ใช่ใช่จริงๆขวดหนึ่งอะให้เยอะนะแต่ทุกแต่ย้ำอีกครั้งได้ไหม
นี่ ค่ะ
วันนี้ใครที่กดไปนะไม่โกรธเลยจะชอบไม่ชอบไม่รู้แต่ขอให้เปิดใจและใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องได้ไหม
เอ้ย อ่า
เออ
แล้วเทียบดูหน้าของคนที่แบบว่าหน้าเก่าเราอะ
อ่า อ่า
เออ
กับหน้าที่ใช้ไปสักเจ็ดวันอะแล้วต่อเนื่องไม่หยุดอะไม่ขี้เกียจ
ค่ะ
เออ
ใช้อะไม่ได้เอามาไปซื้อ
สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะสิบห้ามิลลิลิตร
ไม่ได้ซื้อไปแล้วไปวางไว้ที่แบบหน้าโต๊ะกระจกอย่างเดียวอะ
เออ
เออ
ซื้อไปแล้วใช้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 แล้วดูผลลัพธ์ซิว่ามันเป็นยังไง
เออ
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 หลายคนอาจจะบอกว่าอุ๊ยพี่เฟิร์นทำเซรั่มออกมาเหมือนน้ำเปล่าเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้คิดอย่างนั้น
ใช่ใช่
หลายคนไหนอะ
แต่ไอ้บูมไม่ได้ใช้นะทุกคนไอ้บูมไม่ได้ใช้นะไม่ต้องห่วง
ไม่อีหลายคนนั้นอะหลายคนไหนหรอ
หลายคนมันเนี่ย
อ๋อ
หลายคนมันคนเดียวเนี่ยเออไม่เคยพูดเลยนะว่าไอ้น้ำซุปหมูกระทะมันมันใส่ผงชูรสเยอะไม่เคยพูดที่ไหนเลยนะ
ก็มันถึงจริง
กินแล้วแห้งคอมากเลยวันนั้นไปกินอะ
เราไม่รู้ทำไมเลี้ยงหมาหลายๆตัวยิ่งเปิดร้านไปหมาเริ่มหายไปเยอะ
มาหายมาหาย
ไม่รู้เกิดจากอะไร
ไอ้เหี้ยอันนี้เหี้ย
เออ
แต่คนก็สั่งกินกันอยู่นะทุกคนเลยนะ
เออแต่ชอบแต่ชอบมันมีวันนึงบอกว่าเฮ้ยน้ำซุปน้ำซุปทำไมน้ำซุปจืดจังมันหายไปแป๊บเดียวมันกลับมาอันนี้เข้มข้นแล้ว
ชอบแล้วหมา
เดี๋ยวไปเติมผงชูรสเพิ่ม
เออ อ่า
อ่ะใครที่เข้ามาตอนนี้นะคะฝากด้วยเราเปลี่ยนตะกร้าแล้วเหรอ
กำลังจะเริ่มแล้วค่ะ
กำลัง
โอเคแต่ตอนนี้เป็นเซรั่มอยู่ใช่ไหม
อ่าแต่แต่อันนี้ก็คือแช่ไว้ให้กดได้เดี๋ยวไปตัวที่สองต่อเลย
ใช่ ตัวที่สองอันนี้คือมาเราเป็นลูกเขาเราต้องกตัญญู
อ่านี่ของใคร
เราเป็นคนที่เกิดมาจากท่ออสุจิของเขาเนี่ยเราต้องเป็นลูกที่กตัญญู
อ่า
เราจะไปหาว่าเอ้ยเขาวันๆเอาแต่เล่นกล้าม
เออ
วันๆเอาแต่หมามาหันไม่ได้
เออ
อ่า
เราต้องขายเพราะเขาเป็นพรีเซนเตอร์
เออ
อันนี้ยูจิคอลลาเจนนะคะของลุงลงอันนี้ขอให้พี่ยิวดูได้ไหม
ได้ครับ
แล้วพี่แล้วพี่ยิวคิดนะว่าพี่ยิวอายุหกสิบเท่าลุงลงพี่ยิวจะเป็นเหมือนลุงลงไหม
ได้
หมายถึงเป็นแบบเลอะเลอะเลือนนะ
เอา
ขอโปรก่อน
หมายถึงว่าดูดีผิวพรรณต่างๆใช่ไหมเอา
ขอโป อ่ะอ่ะอ่ะโอเค มายูจิคอลลาเจนนะปกติเขาขายซองละสามร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
พอลูกจะเงินจริง
วันนี้หนึ่งซองหนึ่งหนึ่งซองใหญ่แบบนี้นะมีหกสิบซองเล็กกินได้หกสิบวันกินทุกวันได้หกสิบวัน
ๆครับ
ฮะ
จากสามเก้าสิบเหลือ สามห้าเก้ากดเลย
เออ
ก็คือได้หกสิบซอง
ใช่
สามห้าเก้าครับทุกคนกดตะกร้า
ได้สองห่อ มันห่อละสามสิบได้สองห่อเท่ากับหกสิบ
ใช่
สามห้าเก้าได้หกสิบซอง
นี่ ภรรยาคุณฉลาดเรื่องตัวเลขคุณนี่อ่ะพี่ยิวดูว่าถ้าพี่ยิวอายุหกสิบกว่าพี่ยิว
ใช่ครับเป๊ะ ทุกบาททุกสตางค์ อ่ะ
จะ เป็นแบบนี้ได้ไหมอ้าวค้างซะแล้วค้างซะแล้ว
อืมบอกแล้วให้เติมเน็ตมา
ขอโทษขอโทษ
อันนี้ราคาที่ขึ้นอยู่ลูกค้าได้ไปสองห่อกินได้
อืม
อืม
ยาวๆสองเดือน
เออ
อันนี้เป็นคอลลาเจนพลัสนะคะสารสกัดหลักคืออะไรคะ
ใช่ค่ะ อ่ะให้ดูให้ดูอ้าวไหนวะให้ดูนี่
ทางนี้
อุ้ยข้อเข่าแข็งแรงมากนะ
นี่ นี่ใครจะทำได้กระโดดเป็นกบเลยนี่ปีนขึ้นเป็นลิงต้นไม้เลย
อุ้ย
อุ้ยเลิศ
นี่คือลุงลงเขาเป็นพรีเซนเตอร์ตัวยูจิคอลลาเจนแล้วเขากินทุกวัน
นี่คนอายุหกสิบกว่านะ ครับ
อืม
วันหนึ่งปกติคนธรรมดากินวันละซอง
อืม
อ่า
วันละซองสองซองลุงลงกินสี่ซอง
โอ้โห
โอ
เออ
ไม่รู้ทำไปทำไมแต่เขาบอกเขาเป็นพรีเซนเตอร์เขาไม่กลัวเปลืองอยู่แล้ว
้ ก็ถามว่ารสชาติเป็นยังไง
กินดี
รสชาติมันจะออกมีความแบบว่ากินง่าย
อืม
ไม่มีกลิ่นคาวกินง่ายแล้วลุงลงกินวันละสี่ซองคิดดูคนอย่างลุงลง
เอาขายแบบขายแบบลุงลงหน่อยขายแบบเจ๊แต๋วหน่อย
วางนี่โอ้
หัวกูก็ขยันส่งเกิน
หัวใครส่งมาเนี่ย อ่ะกินไปเลยนะวางนี้เจ๊ เดี๋ยวนะยูจิให้ตังกูน้อยนะ
เออเอาตัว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 
ให้ตัง วันนี้เชมาขายให้พ่อเช
เอา
มาขายให้เชเตี๋ยว
เอา
นะคะวันนี้ยูจิคอลลาเจ
เฮ้ย
รสชาติหวานต้องตักด้วยเปรี้ยว
สำเนาถูกต้อง
วะ วันหลังมาขายเองนะ วันหลังมาขายเองนะลุงลงหวานต้องตักด้วยเปรี้ยวกินแล้วข้อข่าวลี
เออ
เพราะว่าเชกินทุกวันกับอาเค
เอออันนี้ก็ชอบอาคอย
ย อ้าวแล้วไม่ชอบเจ๊แต๋วเหรอ
ชอบอาคอย
อาคอยไหน
คอยยิว
คอยดี
เออไปไปขึ้นห้องไปสองคนนะ อ่ะโปรดีมากวันนี้ลดราคาไปแบบหลายหลายบาทเลยนะยูจิคอลลาเจนนี่ขายให้พ่อนะ
ใช่
อันนี้ขายให้พ่อนะขายให้ลุงลง
แล้วแกหกสิบกว่าแกกระโดดดึงดึงดึงอยู่เลยทุกคน
โดดเป็นกบอะเอางี้เมื่อกี้พูดตกใจแล้วใช่ไหมหกสิบกว่าใช่ไหมเมื่อกี้หกสิบกว่าตกใจแล้วใช่ไหม
ครับ อ่ะ อ่ะ เฮ้ย
ปู่
โอ้
ปู่
เก้าสิบกว่า
เก้าสิบกว่า
โอ้โ
ดึงข้อด้วย
ว้า
ห
ตาตี พ่อของลุงลง
โอ้โหคำว่าพ่อช่าง
โทรหา
พ่อของลุงลง
พ่อของลุงลงวิ่ง
เฮ้ยที่บ้านใครมีผู้สูงอายุทานได้เลยนะแต่ว่าเด็กๆ
ตัวนี้ได้เลยจริง
เกินไป
วัยรุ่นก็ทานได
ๆทาน้ได้มันคือคือสำหรับกับเอางี้ดีกว่าคอลลาเจนมันช่วยเสริมสร้างพวกข้อต่อต่างๆคนเราถ้ามันไม่มีคอลลาเจนไปหล่อเลี้ยงอะเหมือนแบบมันมันเวลาที่ข้อต่อมันจะ
ใช่ครับ ใช่ใช่
ถูกไหมแต่พอมันมีข้อต่อไปหล่อเลี้ยงเนี่ยมันจะทำให้แบบการเคลื่อนไหวมัน flow ขึ้น
อืม
ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่คุณก็ควรเติมคอลลาเจนเข้าไปนะจ๊ะคอลลาเจนไม่ได้ช่วยแค่ผิวนะทุกคนมันช่วยเรื่องกระดูกข้อต่อด้วย
เออ เออ
ใช
เอ
นะ
่
อเลิศเลิศเลิศ
แล้วเป็นคอลลาเจนจากปลานำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ
ถูกต้องยูจิคอลลาเจนเฮ้ยแต่มันแต่มันอร่อยจริงนะอันนี้คือ
อ่า
ค่ะ
กินง่ายไม่ต้องห่วงเลยว่าแบบอุ้ยคนที่จะ
อยู่กับผัวหนูแป๊บหนูปวดฉี่
อ่ะ
เอา
โอเคได้
ขอไปฉี่ว่าฉี่ตรงนี้เลยก็ได้ไหม
แต่ฝากผัว ไม่เออ
โอเคโอเคขอโทษค่ะ
ฝากผัวไว้ที่เฟิร์นด้วย
อืม
เออโครงการฝากหัวไว้พี่เฟิร์นเหรอ
ก็เสร็จนะเซเยล ฝากผัวไว้ที่พี่ก็เสร็จอะดิ
จัดไปครับเจ๊แต๋ว
เออ
อ๋อ
ยิวเรียกกูจะแต่อ่ะฝากด้วยนะคะยูจิคอลลาเจนนะยูจิคอลลาเจนเป็นคอลลาเจนที่ลุงลงเขาเป็นพรีเซนเตอร์นะ
ใช่ครับ ญี่ปุ่นนะเป็นประเทศที่คอลลาเจนดีที่สุดที่ทุกคนยอมรับใช่ครับ
เพราะว่าปลาเขาเยอะ ปลาเขาเยอะ
คอลลาเจนดีมากนะครับ ญี่ปุ่นคือใครที่กินคอลลาเจนนะครับ คุณต้องลองได้กินคอลลาเจนจากญี่ปุ่นในสักครั้งหนึ่งคุณจะเห็นผลลัพธ์แล้วมันชัดมาก
ใช่ แล้วลุงลงเนี่ยเขาเป็นคนแบบว่าเขาเถมตรงกับชีวิตมากเลยนะ
ใช่
อะไรที่มันไม่ work อะไรที่มันไม่ดีเขาไม่กล้าเอามาเป็นพรีเซนเตอร์นะเขา
อ่า
อืม
ใช่
ไม่กล้าทำนะเขากลัวโดนด่า
อืม
ทั้งที่คนก็ด่าเขาเยอะแล้วนะ
โทรหาแกได้ไหม
เออ
อยากคุยเหรอ
เออมาสิเอา
ทันมั้ยเนี่ยเวลาทันเปล่ายิว
ทันทันผมหยุดไล่เลยผมหยุดให้เลยผมหยุดให้ลุงลง
เอออาจจะให้คุยกันคุยจริงๆได้ไหม
เออโทรคุยให้พรี
อ้าว
อ่า
เซนเตอร์เขาขายของของเขา
เออ
มันจะคุยกับเจ๊แต๋ว
เออโอเค
เออ ให้เจ๊แต๋วคุยเลย
วันนี้จะโทรหาเจ๊แต๋วนะไม่โทรหาลุงลงนะ
สั่งก่อนนะผมบอกก่อนสั่งก่อนใครอยากกินคอลลาเจนสั่งคอลลาเจนตอนนี้นะครับ
เออ
อืม
เดี๋ยวเราจะโทรหาลุงลงให้
ไม่รู้รับเปล่าดิ
ใครอยากคุยกับลุงลงนะครับ
แล้วช่วงเวลาเนี้ยช่วงเวลาที่ต้องไปจอด
กดสั่งคอลลาเจนของลุงลงไปคนละหนึ่งออเดอร์กัน
จอดรถ ต้องเข้า
หนึ่งแถมหนึ่งวันนี้สามร้อยกว่าบาท
เออไม่รับโทรศัพท์ ไม่รับโทรศัพท์อาจจะถ่ายหอแต๋วแตกอยู่มั้ง
อ้าว
ใช่ใช่ใช่วันนี้วันนี้
หรือไม่ก็มีสองอย่างไม่ถ่ายหอแต๋วแตกอยู่ก็ เที่ยวหมอนวดอยู่อะไม่รู้อะ ไม่รู้อะช่วงเวลาประมาณเนี้ยก็อะไรสักอย่าง
ลูกโทรหายังไม่รับอ่ะแล้วแล้วหนูโทรจะรับอ่ะ
ไม่รับ ไม่รับไม่รับไม่รับเดี๋ยวเขาโทรกลับเดี๋ยวเขาโทรกลับ
แกออกกำลังกายอยู่
ไม่ใช่เที่ยวหมอนวด
เอาไม่ใช่
หมอนวดโน่ไม่ออกกำลังกายหรอกเวลาเนี้ย
อ่ะผมอ่ะผมช่วย ผมช่วยนะ
อ่ะยูจิคอลลาเจนนะคะที่บ้านใครเนี่ยมีเขาเรียกว่าคนคนสูงอายุเนาะแล้วอยากจะไว้ใจผลิตภัณฑ์สักผลิตภัณฑ์หนึ่ง
อืม จ้ะ
เพื่อดูแลให้ผู้สูงอายุเนี่ยเขาสามารถดำเนินชีวิตไปได้จะขึ้น
ครับ
จ้ะ
จะเหินจะขึ้นชั้นสองจะลงบันไดอะไรยังไง flow flow คล่องตัว
ครับ
อ่า
อืม
ตัวเนี้ยคุณพ่อเฟิร์นทานเขาเป็นพรีเซนเตอร์อยู่แล้ว
ครับ
รวมกระทั่งคุณพ่อเฟิร์นก็ให้ผู้สูงอายุโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณปู่เนี่ยเขาทานด้วยฉะนั้น
อ่า ใช่ คุณปู่เก้าสิบกว่ายังวิ่งได้สบายโปร
ใช่
เลิศเนาะ
อืม
อันนี้มันไม่ใช่ภาพของแบบเมื่อสิบปีที่แล้วนะคุณยิว
ครับ
ที่เราถ่ายเมื่อประมาณเมื่อวานสองวันที่ผ่านมาเองนะ
อ่าโอเค
ไม่ได้นานนะ
เออ
อ่าจิ้มตะกร้าครับกดเวลาต่อจึง
อ่ะโกโดก้าโดก้าโอเคโอเคมาฝากด้วยนะคะยูจิคอลลาเจน
มีฮาลาลไหมคะ
มีมีปะวะ
อ้าว
มีดิ
เจ๊
เจ๊ก็ไม่รู้มันไม่ใช่ของเจ๊ มันของพ่อเจ๊อะเจ๊แค่มาพูดให้เขาเฉยๆมีมีฮาลาลป่ะถามให้หน่อย
ดำเนินการอยู่
ดำเนินการอยู่ครับกำลังขอฮาลาลนะฮะ
ดำเนินเออ อ่า
แต่ว่าคอลลาเจนเป็นตัวที่นำเข้าจากญี่ปุ่นแล้วก็มีเอ่อ
มา
เอ็ม โอ บี
มึงใส่วิกไปได้ยังไงวะร้อน
เฮ้ย
อ่า
ร้อนมากตอนนี้
มีงานผลงาน
ไม่ค่ะ
เอาก็
วิจัยที่ช่วยเรื่องหัวเข่า
เปิดแอร์สิ
ร้อนอยู่ ดีนะ
สวัสดีค่ะ ห้าสี่สามสองสวัสดี
อะไรอ่ะสองคนนั้นอะอะไรอ่ะอะไรอ่ะสองคนนั้น
ดับด้วย
เอ๊ะเอ๊ะ
ตอนนี้ตะกร้าฮอตหนึ่งพันแล้วนะครับทุกคนกดยืนยันนะครับ
อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จากสองถุงพันเก้าร้อยแปดสิบนะครับวันนี้นะครับมา
ตอนหนึ่งพันแล้ว
ทุกคน
แค่สามร้อยห้าสิบเก้าบาท
เอาตรงๆเลยนะการที่จะแบบว่าวัน
อืม
ยังไงใครอยู่ใกล้ผัวหนูอะ
อุ้ยอุ้ยมาแล้ว
พี่ไม่ได้เขาไม่ได้พยูนไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะพยูนพยูนไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ
นี่ผัวหนูก็แพ้มุกอะไร
เขาพยูนเขามาพยูนว่าพยูนสวยนะคะ
เออ
ไม่ผัวหนูก็แพ้มุกอะไรแบบนี้
ชอบเหรอ
ชอบ
อ๋อชอบเหรอไม่แล้วหนูอยู่เขาสองคนแล้วหนูโป๊ะบ้าอะไรกับเขาไหม
เขาชอบ เขาชอบผู้หญิงตลก
จริงปะเนี่ย
ได้
ที่ทุกวันนี้ที่อยู่กันได้เพราะหนูเป็นคนตลก
ไม่แต่พี่ตลกกับหนูนะพี่พี่ทางเขาเลยอะ
อาจีอาจีอาจีสักมุกสักแต่หรอกอ่ะ
สักแต่หรอกเหรอ
อืม
อ่ะแสงสีเหลือง
ไม่เอาไม่ชอบพี่ไม่ชอบสีเหลือง
ไม่ได้ไม่ได้แบบนี้มันยอมเออแบบนี้ดีแบบนี้ดี
ชอบสีฟ้า
อ้าว
ชอบสีฟ้ายูจิเขาจะหักก็คือหักครับเจนนี่ผมว่าไม่สนคุณหรอกหักคือหักครับคุณจะมาเยอะกับผม
อ่ะสีแดง
เออ
อะไรนะ
ไม่เอาสีน้ำเงิน
เอาสีน้ำเงิน
อ่าเดี๋ยวกันอย่างเดียว
ไม่เล่นกับกูด้วย
เอาสีน้ำเงินเอาสีน้ำเงินวันนี้ต้องสีน้ำเงินนะเพราะยูจิคอลลาเจน
เออ
คอลลาเจนที่สกัดมาจากปลาญี่ปุ่นเนี่ยกูนั่งมาตั้งนานเนี่ยแอร์เพิ่ง
อ่า
มันละยกร่อง
เย็นเนี่ย แอร์เพิ่งเย็นเนี่ยนั่งตั้งนานอะไรนะอะไรนะอะไรนะมาอะไรมาอะไร
ไม่เล่นกับกูด้วย มันยกร่อง
อ๋อ
ปักเธอตักเธอ
ฟักทองอะจ๊ะ
สาวสาวหน้ามน
ไปนั่งเล่นนอกไป
คนไหนที่เป็นเมียยิว
ไปตรง อ่ะใครล่ะเขาไง
ไอ้
อ่า
ยูชอบคนแก่ไหม
อ่ะ
สามหกพี่อะได้ไหม
โอ้ยพี่ไม่ไหวหรอก
อุ้ยแต่พี่หน้าตาแบบประมาณเด็กสิบแปดอยู่นะผมว่า
พี่ไม่ไหวหรอกยิวเขาอึด
อืม จริงป่ะ
อ้าว
จริง
ยูจริงเหรอ
สามชั่วโมงอ่ะทีนึงอ่ะ
อืม
สามชั่วโมงนี่คือแบบว่าโบ๊ะบะ
นอนที
ว้า
ร้อนเลย
ยูจิคอลลาเจนครับผม
เอาว่า
ยูจิคอลลาเจนเออโอเคหมดแล้วแล้วใช่ไหมเนี่ย
อ่าโอเค ขอบคุณ ค่ะเดี๋ยวขอดูหน่อยว่าสองอย่างวันนี้
ได้ไหมได้ไหมยังไงเหนื่อยเหนื่อย
เอาคิดดูว่านอนสามชั่วโมงแล้วเวลาที่เหลือทำอะไร ยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะ
ขายของไงกูเห็นมึงไม่ได้ลุกจากไลฟ์เลย
อ๋อจะจะ
เออก็อยู่ตรงเนี้ย
เออเกือบสองตัวเกือบห้าแสนเลยนะ
อาจารย์อาจารย์
เออขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ไปได้
ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้ครับ
แล้วใช่ไหม
ไปได้เลย
พี่ไปได้แล้วใช่ไหมต่อไปใครแทนพี่
เชิญครับเชิญ
คาริสาป่ะ
ไม่
อุ้ยเออใช่
คา
ไม่
ไม่
ริสาป่ะ
แต่ว่าสลับทางบ้านหนึ่งตัว
ได้